สวัสดีครับพี่น้อง ครัวหมอลำใจเกินร้อยแซ่บนัวครัวหมอลำป้าป้าเทศอหย่างนี่วัน ต้มยำปลาทูก็ไม่แต่เห็ด ว่าเป็นแกงเห็ดหามงเอ้ย
ปลาทูคือปลาสองตัวค่ะ
โอ้โหใส่แค่ปลาสองตัวพี่น้องต้มยำปลาทูนี่คือปลาสองตัว เห็ดแปดกิโล คาอีกสี่กิโล อีหยังอีกไอ้นนท์โอ้
ตะไคร้ตะไคร้
ตะไคร้อีกสมุนไพรนะคะต้มปลาสมุนไพร
หอมหอมมันยังอีกถุงหนึ่ง
เออหอมหัวใหญ่อีกถุงเอาตักไปยังก็ตักไปหลายแท่นี่ โอ้ตักไปให้คอนบอย
สามคนสามคนเอาอีก
ปลา กี่ตัว ปลาทูปลาทูเอาไปตาแซ่บแท้ปลาทูสดหรือปลาทูบ่สดนี่
ปลาทูตายแล้ว
หน้าประตูตายแล้ว
แม่ครัวต้องตักให้นะครับเพราะขันบ่ตักให้บ่ได้ สิถ้าซุ่มหนึ่งสิท่าออกแต่หางซุ่มหนึ่งสิได้แต่หัวแล้วซุ่มหนึ่งสิได้แต่เห็ดซุ่มหนึ่งสิได้แต่ขาซุ่มหนึ่งสิได้แต่หอมหัวใหญ่ ต้องตักให้ มือนกับพ่อปลาหมึกแม่มึง ปลาหมึกแท้หรือปลาหมึกปลอม ปลาหมึกสดบ่คือปลาหมึกกรอบ บ่แม่นปลาหมึกบังตัว อย่าเฮ็ดมันสุกเลยเด้อมันสิหยาบคือจังยำเกือบเด้
ตัวเนี่ยตัวตัวตัว
มื้ออื่นปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกโลนึงบ่ ปลาหมึกปลาหมึกโลนึง บักทั่วสี่ถุง กะเพราบักทั่วเฮ็ดหยังเก้ก็ถือมีดเป็นตะย่านแผ่เสียงในมีดน่ะนะ
อันก็ไป
ทอดไปหัวหน้า
จ้า
ป้าที่ทู เล็กน้อยได้กินปลาทูหัวหน้าได้กินปลาที่ กำลังทอดสดๆเดือดเดือดร้อนๆ ฟดบอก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 อยู่ปลาแดดเดียวหรือปลาจักแดดนี่
แดดเดียวจ้า
แดดเดียวคอยบอกว่าอย่าทอดให้เรากินหลายๆเสียงเราแหงบ่มี เจ้าบ่ได้ยินตีแล้วล่ำขึ้น
เอาเข้ากันให้มันเสด็จน้ำมันหมูก่อนนะคะ
ขึ้นไปล่ำก่อนว่ามัน เป็ดแหบเนี่ย เรากินมันมันบ่ได้ เอาไม่คอยกินเพีย นี่ตักต้มปลาทูนี่ไปสู้เรากิน ช่วงนี้ก็คือช่วง รับประทานอาหารของหมอลำใจเกินร้อยนะคะทุกคน กินข้าวกินน้ำ กินข้าวแล้ว ต้มยำปลาทูแต่แซ่บอยู่ นะคะรังสรรค์เมนู มื้อนี้ กินข้าวแล้วมาลุงเพชร
เราจะมากินครับแต่ครับว่ามีเอ่ออาหารทะเลครับ
ต้มยำปลาทูน้ำใส
อาหารทะเล มื้อนี้อาหารทะเลนะพี่น้องอาหารทะเลทะเลทะเลอีกแล้วทะเลอีกแล้วทะเลทะเล ทะเลทะเล
คาร์โบไฮเดรตและคาร์โบไฮเดรต
อ๋อครัวใจเกินร้อยมีอาหารทะเลนะคะอาหารทะเล อาหารทะเลที่ไม่ใช่กุ้งนะคะที่ไม่ใช่กุ้งที่ไม่ใช่กุ้ง มากินน้ำกันไปแม่อาหารทะเลอาหารทะเล ปลาทู ต้มยำปลาทูเออ เรียงแถวมากันนี้คือเป็นการเป็นการซื้อกับข้าวโอ้ซื้อถ้วยนะคะ ก็จะไปหาซื้อถ้วยมาขายแข่งไอ้นนท์อยู่ดอกเดี๋ยว
พูดไปกินอยุหนาโรงเรียน
น้ำมาแม่ไอ้นนท์
น้ำไม่ได้ใส่
น้ำบริเสียติบ่เอาบ่เอา ซื้อให้บ่เอาคันแต่ได้หน่อยซื้อเขามาดอก มันบ่ มาแล้ว ว่าหนากระท่านได้มาดอกพี่น้องน่าสินอนอยู่เฮียน เพราะว่าใกล้จากบ้านซอยแค่เจ็ดกิโลนึง เอาจังสันละพี่น้องบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์เลยเด้อ